ประโยชน์ที่น่าสนใจของงาดำ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟัง ซึ่งจะอ้างอิงจากงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย เขาพบว่าเวลาเรากินงาดำแล้ว เราจะได้โปรตีนค่อนข้างสูง เขาพบว่าในงาดำ1ช้อนโต๊ะ จะมีโปรตีนประมาณ 5 กรัม เทียบเท่ากับนมกล่องหนึ่งเลย แล้วเขาก็ค้นพบอีกว่า การที่เรากินงาดำเป็นประจำทุกวัน จะได้ผลในเรื่องของการลดความดันโลหิตสูงประมาณ 60% ใน 1 เดือนแรก และถ้ากินติดกัน 2 เดือนจะช่วยลด LDL ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ 10% คือจะช่วยในการกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ นักวิทยาศาสตร์เขาพบว่าไขมันประมาณ 80% ที่อยู่ในงาดำ เป็นไขมันชนิดไม่อิ่มตัว ซึ่งมีความสามารถในการกระตุ้นการใช้ไขมันสะสมได้ จึงช่วยในขบวนการดึงไขมันสะสมมาใช้ในคนที่กำลังลดความอ้วนได้ด้วย และแถมอิ่มนานด้วยนะ แล้วเขายังพบอีกว่า งาดำมีแคลเซียมที่สูงมาก เรากินเข้าไป ก็ช่วยทำให้แคลเซียมไปฟื้นฟูได้ดีสำหรับคนที่เป็นวัยทอง ซึ่งจะช่วยลดโอกาสการเป็นกระดูกพรุนได้ แล้วสำหรับคนที่เป็นเด็กๆ ถ้ากินงาดำก็จะช่วยทำให้เพิ่มความสูง หรือทำให้มวลกระดูกแน่นขึ้น แล้วในงาดำยังมีวิตามิน B1 3 และ 6 ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ด้วย แล้วในงาดำนั้นมีธาตุเหล็กสูง ดังนั้นการมีธาตุเหล็กสูง จึงช่วยบำรุงเลือดได้ด้วยสำหรับคนที่มีภาวะโลหิตจาง จะขาดธาตุเหล็ก การกินงาดำเป็นประจำก็ช่วยบำรุงเลือดได้เป็นอย่างดี แล้วในงาดำนั้นก็มีเซเลเนียม แล้วก็มีทองแดง ซึ่งช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน คนที่กินงาดำเป็นประจำก็จะลดโอกาสการเป็นไข้หวัดได้ กินงาดำเป็นประจำ ข้อดีอย่างหนึ่งคือจะไปกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนไทรอยด์ทำให้อัตราการเผาผลาญดีขึ้น การกินงาดำอยู่เป็นประจำและกินแบบต่อเนื่อง งาดำจะไปลดอาการปวดข้อได้ด้วย เมื่อกินงาดำเข้าไป จะไปช่วยหล่อลื่นทำให้ลดการอักเสบลง แล้วก็ลดอาการปวดตามข้อทำให้ขยับได้ดีขึ้น จึงสมควรที่จะต้องกินต่อเนื่องอย่างน้อย 2 เดือน และเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ ในงาดำเม็ดเล็กๆ เป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจน ไฟโตเอสโตรเจนที่อยู่ในงาดำนั้น เวลากินเข้าไป จะช่วยลดอาการวัยทองได้ ช่วยป้องกันมะเร็งได้ดี เฉพาะเรื่องมะเร็ง เรื่องนี้มีผลงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ ที่มีการยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ด้วยกันมาแล้วทั่วโลก ว่างาดำสามารถรักษาโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดี จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง เพราะว่าในงาดำนั้นมีสารเซซามีนเซซาโมลินและเซซามอล ซึ่งมีสรรพคุณที่น่าสนใจอยู่หลายอย่าง เช่น ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน ลดระดับคอเลสเตอรอล และเสริมประสิทธิภาพของวิตามินอ ี จึงมีส่วนช่วยในเรื่องของผิวพรรณ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการอักเสบ และส่งเสริมการทำงานของเซลล์สร้างกระดูก เมื่อทานงาดำเข้าไปจึงช่วยลดโอกาสการเกิดกระดูกพรุนในผู้สูงอายุได้ด้วย ใครชอบงาดำก็สามารถหากินได้เลยนะ ผมแนะนำให้กินแบบปลอดภัย วิธีที่ถูกต้องที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือ เริ่มจากการกินเพียงแค่มื้อละ1ช้อนโต๊ะ ก็เพียงพอ แต่ถ้าใครก็ตามบอกว่ากินมื้อละ1ช้อนโต๊ะ ไม่ค่อยสะดวกทำยังไงดี แล้วก็กลัวว่า กินแล้วจะท้องผูก ก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ตอนนี้มีน้ำมันงาดำสกัดเย็นของบริษัทแซป888 ที่มีคนใช้แล้วเห็นผลเป็นจำนวนมาก แล้วทุกคนที่ผมแนะนำให้ไปใช้ ทุกคนต่างก็ตอบมาเสียงเดียวกันว่า ได้ผลดีเกินคาด ซึ่งทุกคนต่างก็รู้สึกดีใจกันมากเลย ที่ตอนนี้เขาได้หายจากอาการที่ทรมานมานาน ผมได้แนะนำน้ำมันงาดำสกัดเย็นของบริษัทแซป888 ที่ผมกำลังแนะนำกับทุกคนอยู่ตอนนี้ เขาได้คัดเลือกสวนที่จะนำมาผลิตขายด้วยนะ ว่าต้องเป็นออร์แกนิก 100% หมายถึง ต้องไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลย เพราะเขาบอกว่า กลัวจะเกิดผลเสียกับผู้ใช้ เขาก็ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยนะ เขามีครบหมด แล้วก็ยังมีคนใช้มาแล้วก่อนหน้าด้วย แล้วที่สำคัญ ยังไม่เคยมีเคส side effect เลยสักเคส ผมว่าทุกคนต้องรีบโทรติดต่อตามเบอร์ที่เห็นนี่แล้วล่ะ เขาบอกว่าปรึกษาได้ฟรีเลยด้วย ที่สำคัญ เห็นเขาบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย รีบติดต่อหาเขาเลยนะ ผมอยากจะให้คนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพทุกคน พ้นทุกข์กันทุกคน